สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับคนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้ารถกระบะแคปกันนะครับ Mitsubishi l two hundred นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ สีเดิมบางโรงงานเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับ วิ่งทางไกลหายห่วงนะครับ แอร์เย็นนะครับ สภาพภายในเดิมๆมากนะครับ สภาพภายในเป็นสีออกน้ำเงินนะครับ บางคนก็เรียกสีฟ้านะครับ ตัวนี้มันเป็นภายในตัวโทโบนะครับ โรงงานนะครับ ถ้าตัวอื่นจะไม่มีโทโบนะครับ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ข้างประตูด้วยนะครับ มันจะเป็นเครื่องโทโบโรงงานเลยนะครับ สภาพตัวรถดีมากนะครับ ตัวถังไม่มีผุเลยนะครับ ที่จริงรถ Mitsubishi l two hundred ซุ้มบังโคลนล้อหลังชอบผุนะครับ คันนี้คัดสีสวยๆ ไม่มีผุใดๆนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ เอกเอกสารพร้อมโอนนะครับ ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างหรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ